อย่ายิงเข้าหน้าตัวเองก็ได้แล้วก็พอแล้ว
แล้วบวก8แบบหวานๆกลางเรือเพื่อ
เฮ้ยเอาคอนเทนต์เปล่า อะไร อ๋อโอเคเดินเลาะป่านะ
ไม่เรือนี้มันต้องกลางนะ เอา
โอ้
มากลางบนบก เรือพายอ่ะ
ครับ แต่ตอนนี้เท่าที่ผมเห็นนะเพนเซอร์ฟอร์กันเป็นส่วนใหญ่นะบอม
ใช่ใช่
อ่ะนี่ตัดมานะครับมาที่ทีมที่ต้องบอกว่าป๋าดันนะอย่างน้องบอยมิโนรุนะระเบิดภูเขาอันนี้ก็มาจริงจังเลยไอ้ทีมนี้ดูก็รู้แล้ว
อืม โอ้เน้นอะ ก็ยอมจุ่ม blue zone นะอะ โอ้มียอมแบบแช่ blue zone
ไม่ไปรับไอ้บอยครับท่านผู้ชม
อ๋อสูตรเดิมไง พี่ฟาร์มเสร็จหรือยังพี่ฟาร์มเสร็จยังเนี่ย ลากของไม่ไป
เฮ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง พี่ก่อนแป๊บหนึ่ง
ลากของไม่ไปแล้ว
วันนี้มันดีเลย
เออ
แหมเป็นครั้งสุดท้ายพับจีเนชั่นนะไม่น่าเชื่อนะโชว์แม็กยังเป็นเดิมอยู่สำหรับบอยไม่รู้คือเพื่อนพร้อมหมดแล้ว
ยาก อ่า ใช่
เตยยังไม่พร้อม
ยังอีกเหรอพี่
ยัง
เพราะว่าตามสูตรอยู่แล้วไม่ไหวก็อ่ะมีดกลางไหมมีดกลาง
อ่ะ ใช่เอ้ยคุณเก็บมาใช้อ่ะฮะคุณยิงไปไหนคุณเห็นใครก่อน
เห็นใครก่อน
ผมว่าแรนดอมแล้วทรงนี้เฮ้ย ไม่แน่ว่ะจะแรนดอมไป บริเวณด้านล่างของบูสแคมป์เหรอฮะ คุณไวเปอร์เดมอนคุณเป็นหรือเปล่าผมว่าไม่เป็นแล้วทรงนี้
ไม่จะกดออก
<laughs> ออกยังไง
กดยังไงมันก็เลยหมุนไปหมุนมาจะกดออกไง เอ๊ะมันเลื่อนหรือเปล่าหรืออะไร ไม่ออกสักที
ครับ
แม่ไอเราก็คิดว่ากะ
นี่ไง
โอ้โห
ไปไหนวะ
เขา เหมือนเขายิงไปหลังตัวเองเฉยๆนะเหมือนเทสเฉยๆป่ะ
ครับ นี่ อาจจะเทสนะนี่คุณอาร์ตท่านผู้ชมเอ้ยพี่อาร์ตลิ้นเหลวของเรานี่เองนะหรือพี่อาร์ตคำคม
เออ ใช่ใช่
สวัสดี คราฟตัน